นายกเข้ามารับตำแหน่งนะครับ พวกเราขอแสดงความยินดีนะครับ ในโอกาสที่ท่านนายกได้รับความไว้วางใจจากพี่น้อง นะครับแต่เวลาที่เหลืออยู่ก็จะพยายามสนับสนุนการดำเนินงานอย่างเต็มที่นะครับ
น้องมากกว่านะครับ ไม่ได้บอกว่าคนนี้เป็นผู้บังคับบัญชาผู้ใต้บังคับบัญชาไม่ใช่นะครับ ว่า นักการเมือง มากกันนะครับ
สองสามค่ะ
ขอบคุณมาก
ไม่เอาเหรอ
1669
โอเคครับ
แหมป่าดง FC ไปก่อนแล้วกันนะคะ ตอนนี้ แม่ยกจากชุมชนนะคะที่อนุสาวรีย์เสด็จพ่อร.5นะคะรัชกาลที่5ค่ะ แล้วก็ดูฤกษ์งามยามดีนะคะ เพื่อที่ขึ้นไปบริเวณห้องทำงานนะคะ ห้องปฏิบัติงานครั้งนี้ ถือว่าเป็นสิ่งที่คู่กับคนไทยละค่ะ คนไทยค่ะ และต่อไปนะคะขอชม กาแฟอาหารว่างเลี้ยงนะคะ ท่านสามารถรับอาหารว่างได้เลยนะคะ ช่วงต่อไปจะเป็นการทยอยของ
นะครับให้พี่น้องกันกับคนบ้านเรากับทีมพลังชุมพร
ทิ้งไว้เราหายใจ ด้วยตัวเอง เราทำดีที่สุดแล้ว
ครับวันนี้วันแรกที่เข้ารับตำแหน่งมีนโยบายเร่งด่วนอย่างไรบ้างครับ
ก็ในส่วนนโยบาย ของ ทีมพลังชุมพรนะครับที่ได้ปรากฏต่อสื่อมวลชนแล้วก็พี่น้องประชาชนเนี่ยครับ ก็เราใช้นโยบายเก้าพลัง แต่เข้าใจว่าในสถานการณ์ณวันนี้ครับบางนโยบายเนี่ย ก็ต้องค่อยๆผลักดันไปแต่สิ่งที่เป็นนโยบายหลักที่จะต้องขับเคลื่อนเข้ามาในช่วงเวลาที่ผมก็ทำหน้าที่เป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรก็คือในเรื่องของ นโยบายพลังบ้านพ่อ ก็คือโครงการพระราชดำริ ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะครับที่ เป็นนโยบายที่ปรากฏต่อสาธารณชนแล้วก็มีพี่น้องประชาชนในจังหวัดชุมพรเนี่ยครับก็มีการสอบถาม มามากพอสมควร และอีกส่วนนะครับก็คือในเรื่องของ วันนี้ครับจังหวัดชุมพรหรือว่าประเทศไทยเราเจอวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 นะครับ แล้วก็เข้าใจว่าวันนี้พี่น้องประชาชนก็น่าจะอยู่ใน อาการที่เฝ้าระวัง เพราะนั้นเราจะต้องมีนโยบายที่ ดูแลพี่น้องประชาชนในช่วงเวลาที่เขาเสียโอกาส หรือว่าขาดรายได้หรือเขามีปัญหาในการดำรงชีวิต เพราะนั้นองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรในฐานะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดชุมพรนะครับ เราก็ต้องมีมาตรการเข้าไปดูแลเพื่อที่จะ ให้กำลังใจหรือว่าหามาตรการหรือช่องทางที่จะดูแลพี่น้องประชาชนในจังหวัดชุมพรที่มีผลกระทบการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 นะครับ
ครับผม
นี่คือนโยบาย เด่นๆ2นโยบายก่อนนะครับ เพราะว่า ผมเองต้องยอมรับว่ากว่าจะมา ได้รายงานตัวกกต.รับรองก็ต้องใช้เวลามาเป็นแรมเดือนนะครับ เพราะนั้นยังมีมาตรการอีก หลายเรื่องที่เราจะต้องมาพูดมาคุยกันนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแหละครับ ก็ต้องฝากพี่น้องประชาชนว่าเราต้องช่วยกันทำงานนะครับ ไม่ใช่บอกว่าวันนี้ผมนพพร ดุสิตหรือว่านายกโต้งเป็นนายกอบจ.แล้วจะ มอบภาระให้กับอบจ.อย่างเดียวไม่ได้ ต้องมีส่วนร่วมทุกภาคส่วนครับ เพื่อที่จะขับเคลื่อนจังหวัดชุมพรให้มีการพัฒนา ตามที่พวกเรามีความตั้งใจนะครับ
ครับผมครับสวัสดี
ขอบคุณครับ